ฮัลโหลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผม เป็นจังไดโศกหมานบ่ครับ
เว้นเว้นสองเก้าไว้ก็ออกอีหลี
เว้นสองเก้าแม่นบ่ครับ
โอ้ยเลขนี่เป็นเลขตายตัวยังสองเก้าเขาก็ขายประมาณ
อืม
เลขเลขยังเลขวันเลขวันเกิดของมัน ลูกเจ้าก็ได้
ครับ
ทั้งวันนี้ เงินไหนแค่ ที่ หาหาง
โอ้ได้แล้วบ่ครับคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วบ่ครับงวดนี้ วันที่สิบหกกรกฎาคมนี่
เรียบร้อยแล้ว แม่นครับ
โอ้ โอ้คือได้แนวทาง มาฝากพี่ฝากน้องดีแท้หัวปีต่องวดเลยครับแม่นบ่ครับนี่
โอ้ยว่าจะเลขออกไง
ว่าแต่เลขออก
วันนี้มันประมาท
ได้รถแม่นบ่ครับ
แม่น วันเมื่อกี้มันประมาทพักโพดว่าจะเล่นแต่สิบเก้าโปโลวะ ออกสองเก้าเลย
<laughs>
เออ
เรียนแต่หนึ่งเก้าเนาะ
แต่ว่าเลข เลขของอาจารย์น้องให้ก็โอ้คักเกือบอยู่
เขาอยู่ข้างเพิ่นก็ได้เส้นน้องค่ายเขาอยู่ครับ แต่ว่าก็
อ่า
ผมกับบ่ได้เรียนน้ำเพิ่น แต่ก็ให้พี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งผู้เพิ่นชมก็สิให้เพิ่นก็สิถืออยู่ดอกที่
แม่นบ่ แม่นเนาะ
บางคนบางท่านนะครับ
แม่นแม่นแม่น เอาของผมเด้อ
ครับเป็นจังไดงวดนี้
วันนี้แปดหนึ่ง
บนบ่ครับ
บนล่างคือเก่าน่ะ
บนล่างครับ บนล่าง
แปดหนึ่ง
สองตัวอ๋อสามตัวอ๋อสามตัวบ่มีบ่ครับ
สามตัว สามตัวเดี๋ยว อีกเก็บ ที่หามือกัน
โอ้ เอาแปดหนึ่งไปก่อนแม่นบ่ครับ
แม่น เอาเลขย่างมันเลยเอาเอาเลขย่างมันไปก่อน
ครับ แปดหนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ครับ ก็เป็นตัวตัวเน้นๆสี่หนึ่ง
ตัวเน้นตัวหนักตัวเน้นตัวหนักหนึ่งสี่หนึ่งกันบ่ครับ
ตัวเดียวเลย สี่หนึ่งตัวเดียว
ตัวเน้นขีดเส้นใต้นะครับสี่หนึ่งนะครับ นี่ครับ สำหรับอาจารย์เซียนหนุ่มอุดรธานีเพิ่นนะครับ เพิ่นให้แนวทางมาดีดีนะครับ
แต่เบิ้ง แต่เบิ้ง เลขอาจารย์น้องค่ายก็มีส่วนกันดีกว่า
ครับเพิ่นสิส้นกันบ่ติ คือคือให้มาก่อนหมู่นี่
ครับผม
บ่ได้ลอกเลียนหมู่แม่นบ่ครับบาดนี้เพราะว่าให้ก่อนหมู่แล้วเนาะ
อ๋อ เฮ็ดคือเก่าบ่ได้ลอกเลียนแบบผู้ใดผู้ใด
ครับแต่ว่าสูตรบางท่านอาจจะมากคือกันจังซี่เนาะครับเนาะก็บ่ว่ากันเนาะครับ
แม่น แต่คืองวดเมื่อกี้มันชนกันกับเลขของอาจารย์
ครับ มันส้นกันก็บ่ได้ว่ากันดอกเพราะว่า ปกติแล้วมันก็ คำนวณตามตามวันตามวันที่หวยออกมันบ่ครับนี่คือจังใดนี่
แม่น แม่น แม่นครับ
ออกออกวันศุกร์มันบ่ครับ
งวดหน้าออกวันศุกร์
งวดหน้าออก
เลขหน้างวดงวดหน้าที่มีหก
ออกวันศุกร์วันที่สิบหกนี่
หกก็ได้ หนึ่งก็ได้แม่น
ครับ
แล้วเลขวิ่งนี่เลขวิ่งผมมีอยู่แต่ยังยังไม่ลงหรอก มัน
บ้านบ้านไห้ที่
แม่น
อืมเอาเป็นคลิปคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไห้มา บนล่างเลยบ่ครับนี่แปดหนึ่ง
แม่น
สี่หนึ่ง สี่หนึ่งนี่คือตัวเน้นตัวหนักมันบ่ครับ
แม่นครับกลับอย่าลืมกลับนั่นเด้อบอกกันเนี่ย
อย่าลืมกลับด้วยนะครับ
มันจะเป็นเลขสิบครั้งนะ
ครับ บนล่างเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
อย่าลืมกลับ ติดหนึ่งไม่อยู่ เดี๋ยวมีแปดหนึ่งสี่หนึ่ง หกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแม่นบ่ครับอาจารย์
ครับผม
โอ้ครับพี่น้องเอ้ย งวดวันที่หนึ่งโอ้งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี่ ทางอาจารย์เซียนหนุ่มอุดรเพิ่นนี่ให้มานะครับติดหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ให้ก้อนหมูเลยว่าจะไป
ให้ก้อนหมูให้ก้อนหมูเลยบาทนี้
งั้นงั้นมาพูดนี่ให้ก้อนหมูผู้ใดให้มีคนให้ก้อนไป
ครับเดี๋ยวนี้บ่ทันมีผู้ใดมาเว้าสู่ฟังอยู่ครับอีกประมาณจักอื่น
ว่า
เซียนซาอูก็ยังนิ่งอยู่
อัน อย่าลืมติดตามของอาจารย์น้องให้ให้เด้อ
ครับครับ
ที่เบิ่งเบิ่งคลิปอยู่มื้อบางแรงยังยังบ่มีนะ ก็เลยว่า
ปล่อยออกไปแล้วปล่อยออกไปแล้วครับเบิ่งได้เลย
บ้านของอาจารย์น้องให้ไหม
โอ้ครับยังบ่ทันได้ครับเดี๋ยวสิ ติดตามให้มาให้เบิ่ง ว่ามันสิเข้ากันบ่
เอฟซีอยู่อยู่ปั๊มเพิ่นถามนี่เพิ่นเขาเจ้าสิหลาย
ครับ
แล้วเพิ่นเพิ่นบ่รู้จักนะเลยว่าเดี๋ยวสิติดตามให้ครับ
โอ้
เด็กน้อยอยู่ปั๊มเขาเจ้าเล่นคักนี่
โอ้ข้าเจ้าข้าเจ้าตามเซียนซาอูแม่นบ่อ๋อเซียน
มันก็ ว่าเป็นน้องค่าย
เซียนหนองคายแม่นบ่ครับเซียนหนองคายเนาะครับขออภัย
นั่นเขาเจ้าถือตั้งแต่พุ่นละ ก่อนงวดที่ห้าพุ่นน่ะอิหยัง
โอ้
ผมก็เบิ่งนำอาจารย์นี่ล่ะผมก็เลยไปเปิดเปิดให้เขาเจ้าเบิ่ง
ครับ ครับ
เจ้าก็ซื้อมันก็บางเทื่อก็ชนกันนะครับของผมน่ะ
ครับ
แต่งวดนี้ของเรามีสิบ มีสิบเก้ามาก็เรากลมสิบเก้าปั๊บ เอาก็นำเลยทั้งนั้น
ครับ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อเบิดเบิดตัวเบิดตัวของเราน่ะ
โอ้
เขาเจ้าก็ซื้อบนล่างจังซี่นะเขาเจ้าเรียกว่าอัน
ครับ
อันอาจารย์ตามให้เด้อ
ครับเดี๋ยว คาดว่าสิบ่ถึงวันที่สามที่สี่ดอกที่ห้าดอกคือสิได้น้ำเล่าอยู่
ครับผม
เซียน อาจารย์เซียนหนองคายนะครับ
ครับผม
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณหลายๆนะครับบอกคนเน้นแน่
ครับผมสำหรับอาจารย์นี่ติดหนึ่งนี่มั่นใจซ้ำใดครับผมก่อนสิจบ
บอกวันนึงนี่ ห่วยวันคัดคือคือคือว่าเมื่อกี้มาเก่ามันบ่ล่ะ
ครับ
ของผมมาเก่าเลยหนึ่งกับเก่า แล้ววิ่งหนึ่งวิ่งผมวิ่งวิ่งหนึ่งหมดล่ะ
ครับ
มันออกแล้วแบบไปเน้นสิบเอ็ดกับสี่เก้า
ครับ
ผม แต่มันออกสี่เก้าอะไรก็ ไม่แห้งขิ้งนี่
ครับ
แต่วันนี้วิ่งหนึ่งก็ละอาจารย์บนล่าง
ได้วิ่งโอ้วิ่งหนึ่งเลยเนาะ
วิ่งหนึ่งนี่ก็ครับ
วิ่งหนึ่งเด้อพี่น้องครับ
ลองเบิ่งก่อนเดี๋ยวมันฝันกิ่ว
วิ่งหนึ่ง บลอครับ วิ่งหนึ่ง งวดเมื่อกี้นี่อาจารย์ให้ติดเก้าหลายมันว่ามีมีมีตัวใดนะก็เหรอเลขติดอาจารย์งวดว่าหันมือว่างวดเมื่อนี่
มีสี่เก้า
ฮะ
สี่เก้ามีสี่เก้าสิบเก้า
ครับ
เก้าศูนย์จ้ะ
ครับ เก้าศูนย์
หมดหมดก่อนเนี่ย
ครับงวดงวดเมื่อนี้ละงวดที่ ออกเมื่อนี่ไหม
อันละ
ครับ
อันละทั้งวันนี้ละ
ครับ
งวดที่ออกออกอัน สองเก้านี่แหละ
ครับโอ้เก้ามาแห้งอีหลีตัวละเนาะเก้าติดอีหลีเว้ย ผมว่ามันเรียกสิบ่ติดเก้า
ตรง อันเด็ก ติดเจ็ดนี่มันมีอยู่เจ็ดนี่แต่มันมันเป็นห้าแถวพุ่นน่ะมันหลายตัว
ครับ
มันมันมีเจ็ดมีสองมีเก้ามีหนึ่งมีศูนย์สินะ
ครับ
มันเข้าบนล่างนี่แต่มันหลายตัวผมผมก็เลยบ่มัก
ครับ
เลยตัดตรงนี้อันนี้แต่เก้าตัวเดียว
ครับ
เหลือสิบเก้าแล้ว เอาจังได
ครับ
เดี๋ยวผมจะลงอีกลงอีกเด้ออาจารย์เด้อ
ครับครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมที่ให้แนวทางนะครับ
ครับผมให้สู้ให้มันทุกคนนะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ก็นี่แหละครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ เซียนหนุ่มอุดรนะครับเพิ่นก็ให้ก้อนหมู่เลยว่าซั่น ให้ก้อนหมู่แล้วเราก็ถามมาเบิ่งหมู่ว่าหมู่สิมี แนวทางมากคล้ายๆครึ่งๆกันบ่ว่าซั่น ละวานะครับนี่ครับก็ตามนี้นะครับเด้อสำหรับในคลิปนี้นะครับคลิปต่อไปก็ไปติดตามเราอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าเรา ว่า จะหายอีกรอบนึงซึ่งรอบนี้เป็นรอบต่องวดล่องเบิงกรนะครับงวด วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับพี่น้องก็พิจารณาไว้นะครับหามาค่าชอบตามอาจารย์เซียนหนุ่มอุดรนะครับ นี่ครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องให้ห้าพารวยน้ำในเด้อครับกับพี่น้องทาง Facebook ก็มีเพจให้ห้าพารวยอยู่ครับให้พี่น้องโชคดีกันสุขสุขคนครับครับสวัสดีครับ พี่น้องทาง Facebook ก็มีเพจให้ห้าพารวยอยู่ครับให้พี่น้องโชคดีกันสุขสุขคนครับครับสวัสดีครับ